ขอโทษทีเถิด
หืม
อาสมของท่านอุทกดาบสมุนีไปทางไหนอย่างนั้นเหรอ
อุทกดาบสมุนีเหรอ อาสมเขาอยู่ฝั่งตะวันออกของวังหลวงน่ะ ท่าน เดินตรงไปตามเส้นทางนี้นะ
โอ้ ขอบคุณ
อืม
ทหารจะเอาสัตว์พวกนี้ไปที่ไหนเหรอ
อ๋อเอาไปวังหลวงน่ะ
ทำไม
เอาไป บูชายัน
บูชายันเหรอ
ใช่
หยุดก่อน
หืม
ทำไมต้องทรมานสัตว์ที่บริสุทธิ์เช่นนี้ด้วยเล่า
ท่านมุนี ท่านหลีกทางเราเถอะ
ข้ายอมตายตรงนี้ แต่ข้าหลีกทางให้ไม่ได้ เจ้าต้องบอกก่อนว่า จะพาสัตว์ที่บริสุทธิ์นี้ไปที่ไหนกัน
พวกมันต้องเป็นเครื่องบูชายัน
เจ้า อยากฆ่าสัตว์ที่บริสุทธิ์พวกนี้อย่างนั้นเหรอ นี่คือศาสนาของเจ้าเหรอ งั้นก่อนจะบูชายันสัตว์เนี่ย เจ้าต้องบูชายันคนนี่คือศาสนาของข้า
ใครจะสละชีวิตข้าเหรอ
ข้าจะสละชีวิตตัวเอง
ทำไมจะมาขวางทาง ให้ข้าทำหน้าที่เถอะ ฝ่าบาทเตรียมประกอบพิธีทางศาสนาครั้งใหญ่ และตามขนบธรรมเนียมเราต้องบูชายันชีวิตหลังทำพิธี
ใครเป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาใครที่ จะก้มหัวให้ด้วยความเคารพ
ข้าข้าไม่รู้หรอก ข้าแค่ทำตามคำสั่งให้ข้าทำหน้าที่เถอะ
ข้าไม่ยอมให้เจ้าเอาสัตว์พวกนี้ไปหรอกนะ ไปบอกฝ่าบาทของเจ้าด้วยว่า มีนักบวชมาขวางทางเอาไว้ ไม่ให้เจ้าเอาสัตว์พวกนี้ไปบูชายัน
นี่ท่านท้าทายฝ่าบาทอย่างนั้นเหรอ
เปล่า ข้าทำหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่ง
ถ้าหากว่าฝ่าบาทไม่สั่ง ให้เคารพพวกมุนี ข้าคงจะกุดหัวท่านไปตั้งนานแล้วไม่ยืนเถียงอยู่ด้วยหรอก
ก็เอาสิ
ฝ่าบาท สัตว์หนึ่งร้อยหนึ่งตัวนั้นจะถูกบูชายันทางนี้ ปรำจะจัดขึ้นทางทิศเหนือ และมีการประกอบพิธีหนึ่งพันหนึ่งอย่าง
อืม จำไว้ว่า ไม่ควรจะมีอุปสรรคใดๆ
ถวายบังคมฝ่าบาท
เจ้าไปเอาสัตว์มาบูชายันใช่ไหม
พี่อะค่ะ แต่มีนักบวชคนหนึ่งมาขวางทางเอาไว้
นักบวชเหรอ มาแจ้งข้าเรื่องนี้เลย
แต่ฝ่าบาทเขากีดขวางทางอยู่ เขาไม่ยอมให้บูชายัญชีวิตสัตว์พวกนี้เพียง
นี่คือแผ่นดินมคธของพิมพิสาร ทุกคนต่างยำเกรงข้าทั้งนั้น
เขาหากลัวผู้ใดไม่ แม้แต่ความตาย ข้าพูดดีก็แล้วพยายามขู่ก็แล้วแต่เขาบอกว่า ต้องฆ่าเขาก่อน ถึงจะพาสัตว์ไปได้
ขนาดนั้นเชียวเหรอ งั้นข้าอยากเจอกับเขาสักหน่อย ข้าอยากจะเจอกับคนที่กล้าท้าทายเจ้าเมืองมคธพิมพิสารคนนี้
ฝ่าบาทข้าจะกุดหัวเขาเอง
นี่คือแผ่นดินของข้า และข้าก็คือเจ้าเมือง
หลายเมืองถูกสร้างขึ้น และหลายเมืองถูกทำลาย จุดจบคือความจริงสูงสุดของชีวิต
นี่เจ้าจะเทศนาข้าอย่างนั้นเหรอ
หากมีบาปเกิดขึ้นในนามของศาสนาข้าจะต้องคัดค้านแน่
ถ้าเจ้าไม่ใช่นักบวช ข้าจะฆ่าเจ้าซะเดี๋ยวนี้
งั้นข้าช่วยท่านจากบาป ของการฆ่านักบวช
เฮ้ย
พระเจ้าพิมพิสาร
สิทธัตถะ นี่เจ้าเป็นนักบวชเหรอ วันนี้เจ้าช่วยไม่ให้ข้าทำบาปครั้งใหญ่
ข้ายอมตาย ด้วยน้ำมือของท่าน แต่บาปจากการสังหารสัตว์เหล่านี้ รุนแรงกว่าหลายเท่านะ คำถามไม่เกี่ยวกับว่าข้าอยู่หรือตาย คำถามคือ มีหนทางเป็นอิสระจากวัฏจักร ของการเกิดและตายไหม ถ้าหากว่ามี เป้าหมายข้าคือหาให้เจอ ไม่เช่นนั้น ก็คงเหมือนสัตว์พวกนี้ ข้าคงอยู่และตายโดยไร้เหตุผล สัตว์พวกนี้มันมีบาปอะไร จนท่านต้องบูชายัญชีวิตของพวกมัน พวกมันก็มีพลังชีวิตเหมือนเรา ศาสนาอะไรกันที่สอนให้ฆ่าผู้อ่อนแอ แล้วเรื่องร้ายจะหายไป หากสัตว์พวกนี้พูดได้แล้วก็ พวกมันคงพูดว่า มันต้องชดใช้ กรรมของผู้อื่น ถ้านี่คือศาสนา งั้นนักบวชผู้อ่อนแอคนนี้ ขอบอกว่ามันไม่ใช่ศาสนาเลย
มิตรของข้าช่วยข้า จากการทำผิดหลักศาสนา นับจากนี้ไป ห้ามบูชายันสัตว์ในแคว้นมคธ สิทธัตถะ ข้าทนเห็นเจ้าสภาพนี้ไม่ได้ ข้าไม่เข้มแข็งพอ พิมพิสารนอนบนเสื่อ ส่วนสิทธัตถะนอนบนพื้น ไม่ได้สิทธัตถะ เข้าวังไปกับข้าเถอะ จะไม่มีใครรบกวนการฝึกจิตของเจ้า
ไม่ได้หรอก พระเจ้าพิมพิสาร วันนี้ ข้าช่วยสัตว์ที่บริสุทธิ์ แต่มนุษย์เราก็เหมือนพวกมัน ที่ต้องต่อสู้กับความทุกข์ของชีวิต ความทุกข์และความเจ็บปวด มีทุกหนแห่ง ถ้าไปถึงปลายทางความเจ็บปวดได้ ข้าก็จะพาทุกชีวิตเข้าสู่หนทางแห่งความสงบได้เช่นกัน
ข้าไม่เคยเห็นใคร ที่ยอมเสียสละชีวิตสุขสบาย เพื่อความสุขของคนอื่น มหาบุรุษอย่างเจ้า ยอมเมตตาเป็นมิตรกับข้า เจ้าเมตตาข้า
ข้าขอตัวก่อนพระองค์
อืม พิมพิสารไม่ได้โง่นะสิทธัตถะ เราไม่อาจกำทรายร้อนในมือได้ฉันใด คนต้อยต่ำอย่างข้าก็ไม่อาจหยุดยั้ง มหาบุรุษอย่างเจ้าได้ฉันนั้น สิทธัตถะ เจ้าจะรับปากมิตรได้ไหม เมื่อไหร่ที่เจ้าพบหนทางสู่อิสระ เจ้าต้องแบ่งปันความรู้ กับข้าเป็นคนแรก
ข้ารับปากท่าน
มีแต่มิตรที่เข้าใจเรื่องนี้ได้ คนที่เสียสละทุกอย่าง จะได้ทุกอย่าง แต่ว่าคนที่ คิดว่าตัวเองมีทุกอย่าง คือคนที่ยากจนที่สุด